กระบะขับ สี่ สี่ประตูนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นจะเป็นคันไหนไปชมกันเลย นี่เลยค่ะที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยขับ สี่ คันนี้เลยเพิ่งได้เข้ามาสดๆร้อนๆเลยมานำเสนอลูกค้าก่อนเลย สีส้มๆเจ็บๆแบบนี้เลยนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัว จี ที Premium ขับ สี่ คันนี้ได้มาในราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นใช้งานมาน้อยมาก สภาพดีได้ตัวขับ สี่ แล้วคันนี้นะคะ ได้มาเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะใครที่สนใจห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้พามาให้ดูแบบแจ่มๆเลยค่ะนี่สีส้มสีเดิมเลยนะคะ รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ รับประกันการันตีลงในสัญญาให้เลยนะคะ นี่กระจังหน้าของเขานี่เลย Ford Triton นะคะ อันนี้ก็ได้มาเดิมๆจากศูนย์ชุดแต่งของเขาก็คืออันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ จากศูนย์ไฟด้านในจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญนะคะพลาดไม่ได้เลยด้านหน้าของเขาก็จะมีกล้องหน้ามาด้วยคันนี้ก็คือกล้องรอบคันเลยนะคะ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะ แม็กลายใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวปีใหม่ แม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้คือตอบโจทย์มากๆ กระจกมองข้างของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครเมียมทั้งแผงเลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ตัว Bird Eye View ของเขามาให้ด้วยเรียบร้อย แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ตัวแจ้งเตือนของเขานะคะ อันนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน ตัวยกสูงจากศูนย์บันไดขึ้นลงนะคะ สะดวกแน่นอนเนาะแล้วก็จะมีตัวราวหลังคาด้านบนนะคะ เป็น rack หลังคานะคะ ให้มากันสาดอันนี้ก็มีพร้อมครบเลยนะคะ ขอบยางไม่ต้องพูดถึงแน่นปึ้งแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวเปิดของเขาอันนี้ก็จะเป็นโครเมียม มี keyless มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวด้านหลังบ้างดีกว่าโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัวไททันนะคะเราก็ได้มาเป็นเครื่องดีเซลเนาะอันนี้ก็โลโก้อยู่ครบนะเราก็จะมีกล้องมองหลังมาด้วยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านล่างถึง สี่ จุดเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างไปชมกันค่ะปะ นี่เลยเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะส่วนคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่า อันนี้ก็คือว่าเรียบร้อยเลยนะคะ ช่องแอร์สี่ช่องสี่มุมแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นจอทัชสกรีนอันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ เลือกใช้เลือกใช้งานโหมดต่างๆ ได้เลยนะคะ เมนู map ต่างๆเนาะอันนี้ก็เลือกใช้งานกันได้ส่วนแอร์นะคะโหมดแอร์ก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ อุณหภูมิอยู่ด้านบนเลือกปรับใช้งานกันนะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะพังมาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นนี่อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เลือกใช้งานนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ตรงกระจกเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นนี่จุดเสียบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะคะ แล้วก็จะมี power outlet ช่องใส่ของเล็กๆตรงนี้ แล้วก็จะได้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะ แล้วก็นี่เลยนะคะที่สำคัญเลือกปรับใช้งานกันได้เลยนะคะ ขับสี่ขับสองนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะ ช่องใส่แก้วน้ำสองช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่พักแขนด้านในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะนะ ลึกอยู่นะคะ ก็จะเป็น soft touch หนังนุ่มๆแบบนี้นะคะ เราเลื่อนมาดูด้านหน้าไอบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยสี่ก้านนะ หุ้มหนังไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ ถือว่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะอ่าฝั่งคนขับนะคะหนึ่งจุดเนาะ อันนี้ก็จะได้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าข้อดีของตัวรถเลยนะคะ เบาะหนังก็ดูแลทำความสะอาดง่าย ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไอพาไปดูด้านหลังบ้างดีกว่านะคะ อ่า เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ไม่คับแคบแน่นอนนะคะ ห้องโดยสารค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่เลย เพราะมันเป็น double cab นะคะ เป็นสี่ประตูนะนั่งก็คือสบายแน่นอนนะคะ เดินทางไกลไม่ปวดเมื่อยนะสำหรับตัวคันนี้นะคะ มีที่พักแขนเบาะก็คือไม่ช้ำเลยละกันว่าอย่างนี้นะอ่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูออปชันด้านหลังบ้างดีกว่านะคะ นี่ปกติเราจะเห็นในส่วนของแอร์อาจจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตัวนี้นะคะแอร์เขาอยู่ด้านบนแล้วคือเย็นฉ่ำเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เพดานด้านบนไม่ช้ำไม่โทรมทุกอย่างใช้งานได้ปกติตัวเบาะเรียบร้อยดีนะคะ อ่ายางปูพื้นด้านล่างมีครบเรียบร้อยนะ ช่องใส่ของตรงนี้เล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีที่เสียบนะเอ่อ ยู เอส บี นะคะสองจุดแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเรียบร้อยโอเค ตอบโจทย์แน่นอนใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังนะคะ เข้ามาสามารถเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วย Mitsubishi Triton นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า จี ที Premium ขับ สี่ นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้ตอบโจทย์แน่ ๆ ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากไว้ด้วยนะคะ